สวัสดีค่ะ นางสาวฮัสดีนาทองอินเลขที่ สามสิบ ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวฐิติชญาเกิดแก้วเลขที่เก้าค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาว Atikan Phetsri เลขที่ ยี่สิบห้า ค่ะ
สวัสดีครับ นายจิณณพัต คงสนองเลขที่สี่ครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวเมธาวินี อัดเส็นเลขที่ ยี่สิบ ค่ะ วันนี้เราจะมาท่องคำนมัสการพระสังฆคุณกันค่ะ
องค์ใดสาวกศาสดา รับปฏิบัติมา แต่องค์สมเด็จพระควัน เห็นแจ้งจตุสัจเสร็จบัน รู้ทางที่อัน ระงับและดับทุกภัย โดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราดมัวมอง เหินห่างทางข้าศึกปอง บ่มีลำพอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันภัย สร้างแด่โลกาย และเกิดพิบูลพูนพ้น สมยาเอารถทศพล มีคุณอนนท์อเนกจะนับเลือตรา ข้าขอนบหมู่พระสรา พกทรงคุณา นุคุณประดุจจรำพัน ด้วยเดชบุญข้าอภิวัน พระไตรรัตน์อัน อุดมดิเรกนิรัตไส จงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆ จงดับและกลับเสื่อมสูญ